नमस्ते, मेरा नाम salisa है, मैं थाईलैंड से हूँ, मुझे गुलाब जामुन बहुत पसंद है ก็ที่เราพูดไปเมื่อกี้เป็นภาษาฮินดีเนาะเป็นภาษาของอินเดีย ก็คือในที่สุดขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ant Ant Diary เย้วันนี้เราก็มาถึง part สองกันแล้ว part สองเนี่ยเราจะเล่าถึงประสบการณ์การไปแลกเปลี่ยนที่อินเดียเนาะ part แรกไปดูกันได้เนาะเราพูดถึงเรื่องวิธีการสอบและการเตรียมตัวสำหรับนักเรียนแลกเปลี่ยนทุนเต็มจำนวน เราไปช่วงคศ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ก็ไปดูกันเลย
เอ่อ ทำไมถึงเลือกไปอินเดีย
ก็จริงๆเราไม่ได้เลือก แต่คือเงื่อนไขของทุนเราก็คือเราได้ทุนเต็มจำนวนใช่ปะเงื่อนไขของทุนเลยก็คือเราไม่สามารถเลือกประเทศที่ไปได้ เอ เอฟ เอส จะเป็นคนเลือกให้ คือตอนแรกที่เขาที่เขาบอกนะว่าเราได้ประเทศอะไร เขาก็โทรมา ฮัลโหลน้องสลิสาใช่ไหมคะ หนูได้ไปอินเดียนะ เราก็แบบตอนแรกดีใจเว้ย ดีใจเพราะแบบยังไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม แต่พอมีสติปุ๊บมันก็แบบตืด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  แล้วก็แบบคำถามเข้ามาในหัวเต็มไปหมดเลยว่าแบบเฮ้ยเราจะอยู่ได้เหรออินเดียน่ากลัวไหมแล้วคือช่วงนั้นมันเพิ่งมีข่าวฆ่าข่มขืนบนรถเมล์อะไรสักอย่างแล้วก็แบบกลัวมากตอนแรก พ่อกับแม่ก็จะไม่ให้ไปแต่แบบเราก็ร้องไห้แล้วก็ขอไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายก็ได้ไป เย่
เล่าเรื่องโฮสให้ฟังหน่อยจ้า
ก็คือเรามี host สอง host host แรกเนี่ยเขาสะดวกอุปถัมภ์เราเป็นแบบ welcome host ใช่ปะ welcome host คือการที่เขาเหมือนว่างหรือว่าอยากจะลองรับเลี้ยง นักเรียนแลกเปลี่ยนดูเขาก็เลยจะสะดวกแค่สามเดือนแล้วเราก็ย้ายไปอยู่กับ host สองคือบอกก่อนเลยว่า host เราน่ารักมากทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่เลยคือ host แบบทำอาหารอร่อยมากสิ่งที่ host ฝากกลับมาก็คือน้ำหนักตัวเราขึ้นสิบสามโลเว้ย host แบบเวลาเรากินข้าวใช่ไหมถ้าเรากินน้อยเขาจะนึกว่าเราป่วยเขาก็เลยถามต่อเลยว่าแบบเฮ้ยเอาข้าวเพิ่มอีกไหมเพราะเราจะถ้าถ้าเกิดเรากินน้อยเขาจะนึกว่ากับข้าวเขาไม่อร่อยหรือไม่ก็เราป่วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบกินกินเข้าไปหรือมันคือข้ออ้างวะเออแต่นั่นแหละเราก็กินอะแล้ว host ก็ดูแลเราดีมากๆที่บ้านก็จะมีคนใช้เอออันนี้ก็ ก็งงเหมือนกันที่แบบสังคมอินเดียเขาจะแบบมีคนใช้เกือบจะทุกบ้านเลย ที่เรารู้จักนะแต่ก็ไม่รู้ว่าวันนะอื่นเป็นยังไง
นั่นแหละจ้า แล้วอาหารนะกินได้ปะเห็นคนอื่นเขาแบบ อินเดียมังสวิรัติอะไรเงี้ย
อ่า คือมังไหมก็มังแหละ เมืองที่เราอยู่นะ เราอยู่เมืองอเมดาบัดซึ่งอเมดาบัดอยู่ประมาณ เฮ้ย ตะวันออกหรือตะวันตกวะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาก่อนนะ ก็คือเมืองเนี้ยเป็นเมืองมังสวิรัติเว้ย คือตอนแรกช็อกมากที่แบบไปถึง ไม่มีไก่ ไม่มีหมู ไม่มีอะไรเลย กินแต่ผักกับแป้ง อาหารถามว่าเรากินได้ไหม แน่นอนค่ะ น้ำหนักเราขึ้นมาต้องสิบสามโล เราโคตรชอบอาหารอินเดียเลยเว้ย เมนูเด็ดที่เราชอบเลยนะก็คือเปาบาจี้ เออ มีเมนูเดียวอะ <laughs> แต่ก็แบบ เออ แต่ก็ชอบหลายๆอย่าง เพราะแม่น้ำหนักจะขึ้นสิบสามโลอะคือแบบแม่ทำอาหารอร่อยมาก อาหารมันจะมันๆ หอมๆ เครื่องเทศ ชาอินเดียอร่อยมาก
ใช่ขอขอเป็นอีกหนึ่งเสียง
อร่อยมากคือเราเอามาป้ายยาที่บ้านเว้ยทุกวันเนี้ยที่บ้านเราอะยังต้องซื้อชาชาอินเดียจากพาหุรัตมาตุนไว้ที่บ้านอะคือแบบเอ้ยอร่อยจริงอยากให้ทุกคนได้ลองเราแบบอ๋ออยากอยากเล่าเรื่องนี้มากที่อินเดียนะเขาจะกินข้าวสามมื้อใช่ไหมแต่เขาจะมี tea time เหมือนคนอังกฤษเลยอะมี tea time ตอนประมาณบ่ายสามเว้ยพอบ่ายสามใช่ปะทุกคนก็จะแบบเอ้ยมานั่งโต๊ะอาหารกันแล้วก็แบบกินโรตีกับกับเอ่อกับชาอินเดียเออ ก็คือดีช่วงนั้นเรากินกินเยอะมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอเคลียร์ความคิดนะ ก็คือโรตีที่ทุกคนคิดอะ ของที่ไทยอะมันไม่เหมือนที่อินเดียเว้ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะ คือแบบต่างกันมาก ตอนแรกเราก็มีความเข้าใจผิดเออในที่สุด
อ่ะช่วงสาระนะโรตีของอินเดียเนี่ยก็คือของเขาอ่ะจะเอาไว้กินกับข้าว จะไม่มีการราดนมข้นหวานหรือช็อกโกแลตอะไรใดๆต่างๆเนาะส่วนโรตีของไทยเนี่ยเรากินเป็นของหวานเลย ราดช็อกโกแลตราดนมอืมก็เลยต่างกันแล้วคนก็ชอบบอกว่าไปอินเดียอย่าลืมกินโรตีเยอะๆนะ
เราก็ได้เคลียร์อันนี้โอเคประมาณนี้
ขนมอินเดีย
อ๋อเออขนมอินเดียโคตร โคตรอร่อยเลยอร่อยแบบอร่อยมากแต่คือพอเรามาถาม feedback ของเพื่อนๆที่ไทยใช่ปะเราก็แบบพาเพื่อนเราไปกินอาหารอินเดียหรือไปกินขนมอินเดียเราก็ถามเพื่อนเนี่ยขนมอินเดียเนี่ยเราชอบมากเพื่อนว่าไงอ่ะถ้าพูดเป็นภาษาเราเลยก็แบบมึงขนมนี้กูชอบมากมึงว่าไงอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเพื่อนก็จะบอกว่ามึงกูว่ามันหวานไปแต่คือสำหรับเราเราว่ามันอร่อยมากแต่ก็มีบางคนนะที่แบบชอบขนมอินเดียเหมือนเรา
สำหรับนี่ก็ว่าอร่อย
เอออย่างเช่นอีคนตากล้องอยู่ข้างหลังก็คือน้องเราเอง เดี๋ยวขึ้นไอจีไว้
<laughs> คือรูป
คือลูก นั่นแหละอร่อยอร่อยอยากให้ทุกคนได้ลองอยากให้ทุกคนเปิดใจนั่นแหละ
เย้ ความปลอดภัยในอินเดียเป็นไงบ้าง
ความปลอดภัยในอินเดียใช่ไหม คือตอนแรกเราก็ค่อนข้างที่จะกลัวเนาะประเทศนี้ใครๆก็กลัวแหละ เพราะว่าช่วงที่เราไปอ่ะอินเดียมีข่าวบนรถเมล์อะว่าแบบข่มขืนใช่ไหม แต่ในความคิดเห็นเราเราว่าทุกประทุกประเทศ อันตรายหมดอยู่ที่ตัวเราว่าจะระวังตัวมากแค่ไหนจะรอบคอบมากแค่ไหนเราไปอินเดียเราไม่เคยโดนอะไรเลยนะหมายถึงแบบ โดนโกงหรือโดน คนทำร้ายอะไรเงี้ยไม่เคยเลยอืมอยู่ที่เราหมดเลยว่าแบบเราระวังตัวดีไหมต่อให้ไปประเทศยุโรปแล้วเราไม่ระวังตัวเพื่อนเราก็เคยมีโดนขโมยของนะเออ
อืมแล้วโรงเรียนอ่ะ
ใช่ โรงเรียน อ่ะต้องเล่าเลยคือโรงเรียนใช่ปะตอนอยู่ไทยอ่ะเราเรียนสายวิทย์แต่พอไปอินเดียคือตอนแรกเราก็เรียนสายวิทย์ใช่ไหมเรียนไปเรียนมาโคตรยากแบบเชี่ย แบบยากมาก คือเขาโอ้โหหนังสือคณิตอะแบบเป็นตั้งใหญ่ๆชีวะเป็นตั้งตั้งแล้วก็แบบ เออสุดท้ายเราก็เรียนไม่ไหวเว้ยสายวิทย์อะเราก็เลยเปลี่ยนไปเรียนสาย humanity section ซึ่งสาย humanity เราก็จะเรียนแบบพวกจิตวิทยา commerce commerce คืออะไรวะ
ไม่รู้แปลไม่ออก
เออวิชา commerce อะเออนั่นแหละแล้วก็แบบ วิชาปกครอง political science แล้วก็ อังกฤษ คือเราเรียนแค่ห้าวิชาเองแต่ตอนนี้เราจำไม่ได้เราเรียนอะไรบ้างคือที่อินเดียที่เราชอบอย่างหนึ่งเลยนะคือเรียนตอนแปดโมงเช้าถึงแค่ประมาณบ่ายครึ่งพอบ่ายครึ่งปุ๊บว่างกลับบ้านไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้คือรู้สึกดีที่เขาแบบเออเรียนแค่นั้นเรียนห้าวิชาแต่ อีกข้อหนึ่งที่น่าเศร้าก็คือฉันเรียนจันทร์ถึงเสาร์เว้ย ฉันเรียนจันทร์ถึงเสาร์แล้วก็รู้สึกแบบเออก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเออวันธรรมดาก็เรียนไปแล้วบ่ายเออถึงแค่บ่ายโมงครึ่งเอง
อืม
นั่นแหละ
ก็ดีกว่าที่ไทยไง
อืม เฮ้ยแต่ไม่อยากเปรียบเทียบมันก็ดีคนละแบบ
เอ้ยเอาอ่ะ
เออ
<laughs> อยู่เป็น
แล้วก็ เออเราก็ชอบชอบการเรียนการสอนที่นั่นตรงที่แบบ เราว่าการศึกษาเขาแบบค่อนข้างดีแบบยังไงวะ คือเหมือนแบบเขาใส่ใจนักเรียนอ๋ออีกอย่างหนึ่ง เราเรียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วเราก็ต้องสอบเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วข้อสอบเป็นข้อเขียนหมดเลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเรามาก เพราะตอนนั้นอะที่เราไปอะเราอายุสิบห้าเองอะทุกคน
อือฮึ
ฉันอายุสิบห้าให้เด็กอายุสิบห้าไปเขียน essay แบบตอบคำถามอะไรเงี้ยฉันแบบเอิม นั่นแหละ แต่ก็เขียนได้
แล้วก็เพื่อนเป็นไงมีเพื่อนดีๆไหม
เพื่อน เพื่อนดีๆก็มีแล้วหล่อด้วยเอ้ยไม่ใช่ เพื่อนเนาะเพื่อนเราขอแบ่งเพื่อนเป็นสองกลุ่มแล้วกันก็คือ เพื่อน เอ เอฟ เอส จาก เอ เอฟ เอส ทั่วโลกกับเพื่อนอินเดีย อย่างแรกเลยที่เราประทับใจมากเพื่อน เอ เอฟ เอส ทั่วโลกคือ เอ เอฟ เอส นอกจากจะให้ทุนเราแล้วยังให้แบบ connection กับเพื่อนต่างประเทศเราด้วยอะคือเราได้เพื่อนแทบจะทั่วโลกเลยทั้งญี่ปุ่น อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมันคือแบบออสเตรเลียคือเรามีเพื่อนเยอะมากแล้วคือ ที่น่าประทับใจเลยนะทุกคนมาจากต่างที่กันใช่ป่ะทุกคนจะมีวัฒนธรรมของตัวเองแต่สุดท้ายทุกคนก็มาอยู่ด้วยกันเว้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปแล้วก็รูปไว้เนาะว่าแบบเออดีแค่ไหน
ભૂલી જવાય. છત્રી, ગરબી, દાંડિયા, દીવા વગેરે લઈને ગરબાની તાલ પર ઝૂમતા.
किसी के आंसुओं में मुस्कुराएंगे, कहेगा फूल हर कली से बार बार, जीना इसी का नाम है।
ส่วนเพื่อนอินเดียเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีพระคุณมากเพราะเพื่อนอินเดียเราแบบคอยช่วยเราในการปรับตัวคอยอยู่เป็นเพื่อนเราคอยให้คำปรึกษาเราเออแล้วก็แบบชวนเราไปนู่นไปนี่ทำให้เราแบบกลมกลืนกับเอ่อคนอินเดียไวขึ้นคนอินเดียก็เพื่อนอินเดียเราค่อนข้างจะเป็นคนสนุกนะเรารู้สึกแบบเขาค่อนข้างจะทั่วถึงอะแบบใจถึงใจอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะเออ
อ่าฮะ
นั่นแหละ
เราไปอยู่นู่นใช้ภาษาอะไรอังกฤษป้าหรือว่า
อ่ะ ภาษาอะไรใช่ไหมเป็นคำถามที่ดื้อมากๆภาษาเลยขอแบ่งเป็นสามภาษาเราต้องเรียนสามภาษาเว้ยที่โรงเรียนเราพูดภาษาอังกฤษแต่คนอินเดียเขาจะมีภาษากลางของเขาอยู่ก็คือภาษาฮินดี อืม แต่เมืองที่เราอยู่คืออเมดาบัดใช่ปะพูดภาษากุจราตี คือแบบเราก็แบบต้องแยกภาษาอังกฤษฮินดีกุจราตีเวลาไปขึ้นแบบรถตุกๆของของอินเดียก็จะต้องพูดเป็นภาษากุจราตีบ้างฮินดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะต้องเรียนเยอะอยู่เหมือนกันแหละเออ แต่ว่าขออีกอันหนึงก็คือ ภาษาอังกฤษของคนอินเดียคือแบบคนอินเดียเรียนภาษาอังกฤษแข็งมาก แล้วก็รู้สึกว่าอังกฤษเขาเป็นแบบ British accent ตอนนั้นเราพูดแบบ eraser กับ rubber อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออ ต่างกันนิดหน่อยนั่นแหละ
แล้วก็พวกวัฒนธรรมเนี้ยมันต่างกับไทยเยอะปะ
ต่างเฮ้ยแป๊บนึงลืม
<laughs> ยังวะ
ลืมว่าภาษาอินเดียมีอีกอันนึงเว้ยบาลีสันสกฤตจำได้ป่ะที่เราเคยเรียนสักมหนึ่งอะมหนึ่งมสองมสามหนึ่งมอะไรไม่รู้
เออ
เราอะโคตรตกใจเลยที่เราไปอินเดียแล้วเราเจอภาษาบาลีสันสกฤตอยู่ในภาษาอินเดีย คือ อย่างเช่นกุหลาบอะก็แปลว่ากุหลาบเลยเว้ยภาษาอินเดีย อย่างเช่นชื่อโรงเรียนเราศึกษาก็แปลว่าการศึกษาเลยนารีก็แปลว่าผู้หญิงคือแบบเราไปเจอเราแบบค่อนข้างอึ้งว่าแบบเฮ้ยวัฒนธรรมเราแบบค่อนข้างจะยืมคำเขามาเยอะเหมือนกันเออนั่นแหละ ตอบเมื่อกี้จะถามอะไรนะวัฒนธรรม
อ่าฮะ วัฒนธรรมต่างกันไหม
วัฒนธรรมแน่นอนไม่ต้องต่าง เคยมีคนบอกเรานะว่าแบบ ไปอินเดียไปแลกเปลี่ยนที่อินเดียไปทำไมอยู่ใกล้แค่เนี้ยแบบอยู่ไทยก็ได้ไหมอะไรเงี้ยอยากให้ไปลองนะว่าแบบมันต่างกันมากๆคนอินเดียกับคนไทยวัฒนธรรมคือต่างกันแบบสุดขั้วต่างกันมากการกินข้าวอย่างเงี้ยเขาก็ใช้มือกินเดี๋ยวดูโพยแป๊บมีอะไรอีกวะ
<laughs> เรียวๆปะ
เออ เออนึกออกแค่นี้แหละการกินข้าวการกินข้าวเขาใช้มือกินเว้ยที่ไทยใช้ช้อนใช่ไหมแล้วก็ อีอยากพูดเรื่องประเพณีด้วยอะประเพณีที่เราชอบเลยนะ
อืม
Holi Festival แล้วก็ Ganesh Festival เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมของพระพิฆเนศแล้วก็จะมีขนมที่เราชอบก็คือ ลัดดู ก็คือ เอ่อวัฒนธรรมนั้นเราจะมีปูจาปูจาก็คือการสวดมนต์ไหว้พระแล้วเขาก็จะแบบแจกขนมเว้ยก็คือประเพณีของ Ganesh Festival ต่อมาก็จะเป็นนวราตรีอันเนี้ยเราว่าหลายๆคนคงรู้จักไม่ใช่หลายคนหมายถึงคนอินเดียด้วยกันกับเพื่อนที่ไปแลกเปลี่ยนอินเดียด้วยกันอาจจะรู้จักนวราตรีก็คือการเต้นแบบเก้าวันเก้าคืนเต้นตอนกลางคืนเต้นแบบเต้นอินเดียการาบ้าอะไรเงี้ยของเมืองเราเต้น คือเรารู้สึกว่าวัฒนธรรมอันเนี้ยสนุกมากแบบมันเก้าวันเลยอะทุกคนแล้วคือทุกคนจะต้องออกกลางดึกไปเต้นอะเออมันสนุกมากอยากให้ทุกคนไปเจอ แล้วก็อีกวัฒนธรรมสุดท้ายที่เราชอบก็คือดิวาลีเป็นเขาเรียกว่า light festival คือจะจุดไฟสวยอันเนี้ยสวยมันจำไม่ได้ว่ามันอยู่ช่วงไหนวะช่วงปีใหม่ปะเออเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาใหม่คือลืมแล้วนี่ก็ไปนานแล้วใช่ไหมเออประมาณนี้
ช่วงคำถามยอดฮิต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 
ที่คำถามแรกเลยนะคะคำถามแรกก็คือคือภาษาอินเดียเนี่ยสำเนียงเขาเนี่ยเป็นยังไงฟังยากไหมอะไรไหม
ถามเข้ามาเลยค่ะ คือ ภาษาอินเดียหรือภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดีย
เรา เอาใหม่ละสำเนียงเอ้ยภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดีย
ไม่ สำเนียงอินเดียอันเดียวอะ สำเนียงอันเดียวอะ
วันนี้บอมาเอาใหม่หนึ่งสองสาม ภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดียเนี่ยมันฟังยากไหมเข้าใจได้ไหมหรืออะไรอย่างงี้
ฟังยากไหมหุยช่วงเดือนแรกยอมรับว่ายากมาก ยากอะยากอะแต่ข้อดีเลยนะ ถ้าทุกคนฟังภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดียได้แกว่าฟังภาษาอังกฤษสำเนียงอะไรก็ออกเว้ย เราว่าสำเนียงอินเดียยากสุดแหละ เดี๋ยวจะ
อืม
เดี๋ยวจะหาคลิปมาเป็นตัวอย่างภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดีย
Hello? Good evening, Mister Carlo. My name is Kumar Fukurbuti, calling from Emirates Elite B J International Bank, sir. Have a
เฮ้ยแต่เรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์นะภาษาอังกฤษสำเนียงเขาอะเรารู้สึกแบบเราฟังแล้วเราลื่นหูเราฟังแล้วเราแบบเฮ้ยมันมันไพเราะอะ
<laughs>
เฮ้ยเอ้ยมันดีอะเออเราไปมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเหมือนกันแหละอืม
โอเคแล้วก็
next question
ตืด
ตึง
ปรับตัวยากไหมไปอยู่ที่นู่น
อาทิตย์แรกร้องไห้ตกใจเหรอคือคือเราอยู่มสามแล้วเรายังพูดภาษาอังกฤษก็แบบงูปลาปลาแล้วสื่อสารกับใครก็ไม่รู้เรื่องไปถึงก็แบบเขาจะช็อกร้องไห้อาทิตย์แรกเลยปรับตัวยากไหมยากค่ะแต่แบบพอหลังๆปุ๊บแทบจะลืมโทรหาที่บ้านเลยแบบลืมไปเลยอะสนุก enjoy ชีวิตไม่เชื่อถามน้องก็ได้แทบไม่โทรกลับมาเลย
จริง จริง
คือพอปรับตัวได้ทุกอย่างก็ไหลลื่นปรื๊ดปรื๊ดแบบเออดีต่อ
จริงค่ะทุกคน โอเคแล้วก็ที่เขาพูดกันว่าแขกเนี่ยกลิ่นตัวแบบไม่ไหวเด้อเป็นไง
ไม่ไหวเด้อ
<laughs>
ก็คือ เออเราว่ามันอยู่ที่สภาพอากาศด้วยสำหรับความคิดเห็นเราย้ำว่าความคิดเห็นเราเอ่อตอนที่เราอยู่อินเดียเราว่าคนอินเดียกลิ่นตัวไม่เหม็นเว้ยเพราะเรารู้สึกว่าที่อินเดียมันเป็นอากาศเขาแบบร้อนร้อนร้อนมากๆอ่ะเขาเรียกว่าร้อนแห้งเราไม่แทบไม่ค่อยมีเหงื่อเลยตอนอยู่อินเดียเราก็เลยไม่ค่อยได้กลิ่นตัวคนแขกที่นั่นด้วยกันอ่ะเออแต่พอเรามาที่ไทยเราไปพาหุรัดอย่างเงี้ยเฮ้ยมันได้เว้ยทุกคนมันมีกลิ่นเว้ยเราก็ว่าเพราะว่าเราคิดว่านะเพราะว่าที่ไทยแม่งเป็นอากาศร้อนชื้นอะ
เออแม่ง
มันน่าจะมี เราเอออันแรกเลยนะ reverse culture shock ของเราตอนที่เรากลับมาแรกๆอะเราเหงื่อออกเยอะมากเพราะเรารู้สึกว่าที่ไทยร้อนชื้นแบบอาบน้ำเสร็จปุ๊บเหงื่อออกแล้วอะแต่ที่อินเดียคือแบบมันร้อนมากแต่ว่าร้อนแห้งเออเฮ้ยอยากฝากอันนี้ด้วยก็คือโครงการ เอ เอฟ เอส ของประเทศอินเดียนะมีสองแบบก็คือแบบอยู่กับ host กับอยู่กับโรงเรียนประจำเราอยู่แบบ host เนาะอยู่เรียนประจำก็แบบอยู่โรงเรียนเลยจันทร์ถึงศุกร์นั่นแหละตื่นเป็นเวลาทำอะไรเป็นเวลาอยู่กับ host ก็มีเวลาได้เที่ยวเฮ้ยแล้วฉันพูดเรื่องนี้ทำไมวะเนี่ยงงปะ
<laughs> เพิ่มไงเพิ่มเติมเพิ่มเติม
เออเพิ่มเติมเพิ่มเติม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแขกกลิ่นตัวเลย
ก็คือ เออไม่เกี่ยวอะไรกับแขกกินตัวเลยแต่คือรู้สึกว่ามันลืมพูดอะ
<laughs> เออ
เออนั่นแหละประมาณนี้
มามามาอีกคำถามสุดท้ายก็คือเอ่อสภาพอากาศในอินเดียเนี่ยมีอะไรบ้างมีร้อนอย่างเดียวไหมเหมือนประเทศไทยอะไรเงี้ย
last เออคือเราไปอินเดียคนจะชอบนึกว่าแบบมันจะต้องร้อนอย่างเดียวใช่ปะแต่ขอแก้ตัวก่อนว่าที่อินเดียมีทุกสภาพอากาศลองนึกนะว่าแบบประเทศเขาใหญ่มากเราไม่รู้มันเป็นตัวอะไรแต่แบบอ่ะสมมติขึ้นรูปฟึบใหญ่มากนั่นแหละซึ่งการที่ใหญ่มากมันก็ต้องมีบางอันอยู่แล้วผ่านเส้นศูนย์สูตรบางอันก็ไม่ผ่านใช่ไหมก็คือ อินเดียนะมีตั้งแต่หิมะทะเลทรายร้อนมากๆแล้วก็หนาวเย็นหนาวเย็นจะอยู่ทางใต้ๆอะไรเงี้ยก็ลองไปดูเป็นประเทศที่แบบต่อให้ไปเที่ยวประเทศอินเดียนะก็ต้องถามต่อว่าไปเมืองอะไรเพราะแต่ละเมืองไม่เหมือนกันวัฒนธรรมไม่เหมือนกันเอออากาศก็ไม่เหมือนกันนั่นแหละแต่จบแล้วจากที่เราพูดมาเนาะว่าประสบการณ์เราเป็นอะไรบ้างก็ประมาณนั้นแหละ ปิดคลิปก็คือจะบอกว่าอะไรดีอ่ะคือเราอ่ะที่เราออกมาทำคลิปเนี้ยเพราะว่ามีหลายๆคนเข้าใจผิดเนาะเกี่ยวกับประเทศอินเดียว่าแบบไม่น่าไปหรือ น่ากลัวหรืออาหารไม่อร่อยหรือหลายๆอย่างส่วนใหญ่จะได้แบบ feedback ลบๆมาแต่คือเราออกมาทำคลิปนี้เพื่อที่จะแบบ เป็นอินเดียอีกมุมมองหนึ่งที่เราเจอแล้วเราอยากมาแชร์ว่าแบบเอออินเดียมันก็ไม่ได้ลบขนาดนั้นนะคือมันยังมีอีกหลายอย่างที่แบบดีๆ เป็นวัฒนธรรมที่แบบน่าไปเขาเรียกอะไรอะน่าไปเรียนรู้อะเอออยากให้ทุกคนเปิดใจคือคำว่าเปิดใจอะตอนนั้นสำหรับเรานะเป็นคำที่สำคัญมากคือพอเราเจออะไรลบๆมาหรือเจอแบบเขาทำอย่างเงี้ยแล้วพอเราเปิดใจแล้วก็แค่มองว่ามันคือแค่ความต่างอะแต่มันเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่มันแค่เป็นความต่างอะเข้าใจว่าพอเราคิดแบบนี้เรารู้สึกแบบเฮ้ย มันต่างมันน่าค้นหาก็ฝากไว้เนาะสำหรับน้องๆที่อยากไปแลกเปลี่ยนก็อยากให้มีประเทศอินเดียเป็นอีกหนึ่ง ในตัวเลือกเนาะว่า ว่าอะไรวะหมายถึงเออว่าจะไปอ่ะเออว่าจะไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากไว้ด้วยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้ายังไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรแต่ว่าเจอกัน <laughs> บ๊ายบาย
บายบาย